หนูบอกหลวงพ่อหนูกี่ขวบ
ยีน ยีนยีนยีนพ่อยีนแม่
อืม
เก่ง
หนูห้าขวบแล้ว
เก่ง
ตั้งแต่เด็กๆ หนูเคยอีไม่สบายเมารถ และหนูก็เกาะไหล่อีตอนเด็กๆ ไม่หลับเลย
ไม่หลับเลย
อืม แล้วพ่อแม่หนูเป็นคนจีนหรือว่าคนอะไรบอกหลวงพ่อนี้
เป็นคนจีน
เป็นคนจีน
อืม
แต่ไม่กินข้างคาวไม่กินอะไร
ไม่กินกันกาว
โอ้
มามา
กลัว
ดีแล้วลูก
ป๊าป๊า
อย่าไปกินมันเลยนะ
เขากลัวไงเรื่องว่าโควิด
หนูไม่เคยกินหนูเคยดูข่าวแล้ว
โอ้ ทำไมไม่กินข้างคาวล่ะลูก
หนูชอบกินอะไร
โอ้ดีแล้วล่ะลูก
หนูไม่เคยกินอะไรนอกจากไข่เจียวแล้วก็ปลาแซลมอน
โอ
ไอ้ติม หนูชอบที่สุด
โอ
เต็ม
เล้ย
แค่นี้เองเหรอนะ
นั่งกับพระนั่งดีๆให้เรียบร้อยค่ะอลิ
โอ
ชอบกินน้ำส้มด้วย
ขาต้องนั่งพับเพียบ้ค่ะ
นั่งพับเพียบเออ
เออ
นี่บ่งบอกถึงศักยภาพ
อืม
อย่างอย่างอย่างครูคนนั้นนะตั้งใจเป็นผออายุยี่สิบฝ่าเอง
อืม
ออกข่าวนะไหมแต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วนะโยม ทุกคนเป็นได้
อ่า
เป็นได้ทำไมไม่เป็น เป็นไม่ได้เพราะอะไร
อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเราให้มันสุด ให้มันเต็มกำลัง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โยมว่าจริงไหมทุกคนนะทำได้หมด
บางทีก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่งั้นนะโยม โยมดู
ค่ะ
ดูเตี่ยของเตี่ยสิเขาเสื้อผืนหมอนใบ
อืม อืม
ไอ้นั้นศักยภาพคือความรู้ไม่มีแต่ใช้ความอดทน
พ่อคะ
อดทนใช่
ถูกไหม
พ่อคะพ่อคะ
บนโลกใบนี้ความสำเร็จได้มันเกิดอยู่สามทางนะ
ฟังฟังหลวงพ่อ อืม
คือหนึ่งต้องอดทน
ค่ะ
สองต้องมีความเพียรสาม
อืมค่ะ
ต้องมีปัญญา
ค่ะ
นะแต่ถ้ามีปัญญาแล้วถ้าคนคนกตัญญูโยมจะสังเกตว่าเขาจะอดทน
อืม
มีความเพียรนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ที่อาตมาบอกอะไรล่ะนะอดทนมีความเพียรปัญญา
ค่ะปัญญาใช้ปัญญา
โยมเห็นไหมบางครั้งเนี่ยมีแต่ความอดทนกับความเพียรแต่ไม่มีปัญญาเพราะออกสื่อ
อืม
แต่มีความกตัญญูมาก
พ่อคะ
อืม
เห็นไหมอานิสงส์นี่อานิสงส์กตัญญู
พ่อคะ
ที่เราเห็นออกข่าวออกสื่อกันตลอด
ค่ะ
ไม่ใช่มีปัญญา ไม่ใช่มีความเพียร แต่มีความกตัญญู
เป็นความกตัญญู
นะ รู้จักไหมคะ ว่ากตัญญูนะ
มาม่าเคยพูดมาหลายครั้ง หนูจำ
ค่ะ
และหนูจำได้ว่าหนูเคยชงนมให้อารันด้วย
จำได้ไหมคะ
แล้วเรากตัญญูกับมาม้าไหมคะ
อ๋อ
ก็เค
ค่ะ
ย
ก็เคยไหว้มาม้าทุกวันไหมคะ
ช่วย
เคยเคยวันแม่หนูคุณครูก็พาทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่
อืม
วันพ่อก็กับคุณพ่อ
อื
เก่งลูก ต้องทำ
ม
แล้วก็
ทุกวันลูก
แล้วก็ทำกระดาษทำ
เก่งมากเลย
อืม
ทำกระดาษรูปทำเนคไทให้พ่อ
โอ้นี่นี่กตัญญูกตัญญูถ้าอย่างนี้
คุณครูสอน
อื
กตัญญูลูกนะ
มค่ะ
คุณครูสอนให้ทำแบบนั้น
โอ้อนุโมทนาลูกนะ
อ๋อ เก่งจังเลย
ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นนายกรัฐมนตรีเลยก็แล้วกันนะลูกนะ เออ ต้องอย่างนี้ลูกนะ อยากเป็นไหมลูก
หลวงพ่อถามอยาก
ฮะ
อยากเป็นที่สุดเลย
เป็น
อยากเป็นที่สุด ก็ตั้งใจไว้สิลูก
ค่ะ
นะ ต่อจากนี้จำหลวงพ่อองค์ใหญ่นี่ไว้นะ
อ่า
ค่ะ
เออจำไว้ แล้วก็บอกตัวเองว่าหนูจะเป็นนายก ต่อไปหนูจะเป็นนายกนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนลูก
ได้ไหม
ตั้งใจเรียนพูดอย่างนี้ดีแล้วลูก
ตั้งใจเรียนด้วยเนาะ ค่ะ
นะ เป็นนายกต้องพูดเก่งลูกนะ เออ นี่นี่ลักษณะนายกเนี่ยลูก เออ
แล้วหนูเป็น
นะ
นายก
นายกหนูจะดูแลอีไหมอ่ะ
เคย
ไม่หนูจะดูแลอีไหม
จะดูแล
อ๋อ
เคย ตอนเมื่อวานอีไม่สบายหนูอาบน้ำให้ทาแป้งให้
อนุโมทนาลูกนะกตัญญูจริงนะ
และอาบน้ำให้ด้วยทาแชมพูให้ด้วย
เขาทำให้หนูจริง
สาธุอนุโมทามาทามิลูก โอ้ย เนี่ยถือว่า
เขาทำให้หนูจริงๆนะหลวงพ่อ
โยม
ค่ะ
โยมคิดเราเราเราตอนเด็กๆเราเป็นยังไงเนี่ย
จริงๆแล้วหนูก็ชอบอาบน้ำให้ผู้ใหญ่
อ๋
เออ
อืม
อ
ตั้งแต่เขาเล็กๆอะสามขวบอะ
ใคร ใครเป็นพ่อเป็นแม่เขา
เอาหนูบอกใครเป็นพ่อเป็นแม่หนูคะบอก
คุณคุณพ่อคุณแม่อยู่อยู่ที่กรุงเทพ
ทำอะไรลูก
ทำงานหาเงิน
ทำงานหาเงินหามาทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าต้องพาอลิสอารันอารันก็ต้องไปอินเตอร์ใกล้บ้าน
โอ้โห
และอลิสก็ต้องไปสาธิตลาไกล
อ๋อ
โน
อืม
ก็เคยได้ยินว่าครูหมายเคยบอกว่าปลาเน่าหนึ่งตัวเหม็นทั้งห้องเลย
เก่งมากลูก
อ๋อ
เก่งมาก ถูกต้องนะลูกนะรู้แล้วปลาตัวหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติว่ามีเพื่อนเรา
สำนวนไทยก็รู้
นะท้องเสียนะ มีมีเพื่อนเราท้องเสียนะ แล้วถ้าเกิดถ่ายออกมาในห้องมันก็เหม็นทั้งห้องใช่ไหมลูก เออก็ประมาณนั้นนะลูกนะ
น้อง
เออ
หนูเคยตีก้นน้องแล้วน้องก็ขี้ออกมาเป็นน้ำเลย ต้องเอาหนักต้องเอามือไปล้างน้ำเลยอะ
แล้วจะไปตีเขาทำไมล่ะลูก
แล้วดื้ออะมาม่าให้ตีมาม่าต้องสั่งให้ตีอะเพราะว่าอารันดื้อ
ก็ โอ้
อืม
เก่งนะมาม้ากับป๊าป๊าเรานี่เก่งมาก
อืม
นะ บุญดีวาสนาดีนะเออนี่มีลูกเป็น
มีลูก
ครับ
นายก
เป็นเด็กดี
มาม้ามาม้ากับป๊าป๊านี่จะมีลูกเป็นนายกแน่เลย
หนูครั้งหนึ่งหนูเคยแบบ แบบหนูจุดเทียนแล้วใช่ไหมหนูเอามือไปจิ้มจนจนมือเจ็บเลยอะ
มันก็พองนะสิคะมันร้อน
พองแล้วพี่นันก็เอากระดาษเปียกมาเช็ดมือหนู
เออ
อืม
แล้วจะจับอีก
ตอนนั้นหนูยังคิดไม่ออกว่ามันจะพองได้ไง
แล้วคิดออกยังลูก
อืม
คิดออกแล้วหนูไม่กล้า
มันเป็นอะไร
อ๋อ
ทำแล้วอะ
มันเป็นอะไรเราถึงได้พองอะลูก
ไม่กล้าทำแล้ว
ก็เพราะว่าน้ำมันร้อน
<laughs> นะเออเพราะน้ำมันร้อนเพราะไฟมันร้อนเราก็อย่าไปเข้าใกล้นะลูกนะต่อไปนะเอออย่างป้าป้ามาม้าทำงานอยู่ใกล้ไฟเนี่ยเราก็อย่าไปทำอย่าไปเข้าใกล้นะเพราะอันตรายเดี๋ยวไม่ได้เป็นนายกฉิบเป็นอะไรไปนะขอให้สมหวังเถอะลูก
ค่ะ ป๊าป๊าก็เคยเป็นทหารจีน
โอ้เป็น
โอ้ป้าป้านั่นนะ
ตอนนั้นป๊าป๊าหม่ามายังไม่เจอกันตอนนั้นอาลิสอารันยังไม่เกิด
ทหารจีนด้วย
ป้าป้าเราเป็นทหารจีนเลยเหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นป๊าป๊าแข็งแกร่งมากเลยเก่งไม่เห็นโจรมาสักคนหนึ่งเลยอะ
โอ้เขากลัวป้าป้าเรานะสิโจรน่ะถึงได้ไม่มาให้ป้าป้าเรา
ป๊าป๊าหนูตัวใหญ่ด้วย
อืม
อ้วนด้วยแข็งแรงด้วย
โอ้ยังโยมนี่ไม่หลงแย่แล้วเนี่ย
ก็หลงนะหลวงพ่อ เอาเขามาเลี้ยงแต่เด็กๆ
ไปไหนมาไหนก็ต้องเอาไป
นะ
ตอนนั้นน่ะประมาณสามขวบ
ด้วย ใช่
อืม
หนูไม่สบาย เขาก็อาบน้ำให้หนูเขาเล็กกว่านี้อีกนะ อาบน้ำถูสบู่ให้หนู
อืม
แล้วตอนนั้นกลับมาบ้านแม่ หนูก็เมาเมารถเวียนหัวแบบขับรถไม่ไหวน้องเขยก็ขับให้นั่งรถตู้ไปเนี่ยหลวงพ่อใช่ไหมเขายืนตรงกลางเนี่ยเกาะหนูตลอดจากตลาดเขตไปถึงกรุงเทพไม่นอนเลยเฝ้าหนูยืนอยู่ตรงกลางรถน่ะ
จ้ะ
จับตัวหนูตลอด ไม่นั่งทับปกติจะต้องนั่งตักหนูนี่เขาไม่นั่งตัก ยืนอยู่ตรงกลางอะเบาะรถตู้อะ
อดีต อดีตโยมเคยเป็นแม่เขา
อืม
นะ
จนถึงน้องเขยหนูบอกว่าสุดยอดเลยอลิสตอนนั้นเขาเล็กกว่านี้มาก
ใช่
และเขาก็ไม่ได้กับทุกคน
อ่า
ใช่
ใช่ไหม
อลิสหนูให้ดูหลวงพ่อดูหน้าที่หนูหนุนหน้าเหมือนอีไหม
ไม่กับทุกคน แค่เราคนเดียว
หลวงพ่อดูซิหน้าเหมือนหนูไหม
แล้วอาตมาอย่างว่าลูกโยมเลย
หน้าเหมือน
แต่จริงๆแล้วสองคนเนี่ยลูกหนู
เออไม่ใช่อ่ะโยมอืมอันนี้อันนี้ยังพอมีเขานี่ไม่มีเขาเลย
อืมเขาน่ารัก
เออ
ทำอะไร
มากเขาอย่างนี้ยจริงๆ
อื ม
คิดดูเด็กตัวเล็กก็ยืนเฝ้าหนูไม่นั่งรถจากกรุงเทพไปอะไอ้จากตลาดเขตไปกรุงเทพ
เก่ง เก่งมาก
ตั้งแต่เด็กๆหนูก็เป็นได้เป็น
ตั้งแต่เด็ก
พรีเซนเตอร์โรงเรียน
ถ้า ถ้าพ่อถ้าพ่อเขาเป็นทหารทหารในในประเทศจีนนะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าในร่างกายพ่อเขาเนี่ยยีนดีมากนะยีนดีมาก
ป๊าป๊าไม่เคยบาดเจ็บเลย
โยมสังเกตลูกสิ ลูกบางคนเนี่ยนะ
อลิขา
พ่อแม่อาจจะไม่ป่วย
ค่ะ
อืม
นะไม่เป็นอะไร แต่ลูกทำไมป่วย อันนี้เกิดจากกรรมที่ที่ดีที่เด็กนะเด็กทำนะ
อืม
พ่อคะ
ส่วนหนึ่งกับพ่อแม่ทำอีกส่วนหนึ่ง แล้วมาประจวบกัน
อืม ค่ะ
นะ
ป้าคะหนูหนูจำได้ว่าหนูไม่เคยกินกล้วยตั้งแต่อายุสี่ขวบที่เซนโทรเลยจนหนูไม่สบายเลยอะ
ใช่
และปัจจุบันนี้กินไหมคะ
อืม
กินเยอะมาก
กินเยอะไหม
ใครสอนให้หนูกิน
กินเยอะๆดีลูกกล้วยแข็ง
ก็คือหนูกินกล้วยหอมอร่อยมากเลย ครั้งหนึ่งก็
กล้วยหอมจะให้อะไรล่ะ ให้แคลเซียมอ่ะ
อืม
และหนูก็เคยกินปลาด้วยกินนมด้วย
เออ เอออย่างนักกีฬาตีเทนนิสดังระดับโลกเขาก็ทานกล้วยหอมลูก
หนูหนูเคยตีเทนนิสด้วย
นั่นล่ะนั่นแหละนะ
อืม
หนูหนูทั้งเรียนหนักด้วย เรียนเปียโนเรียนภาษาไทยที่บ้านเรียนเปียโนภาษาเรียนเปียโนที่บ้านแล้วก็แล้วก็ไปเรียนโรงเรียนบ้านสานฝัน
อืม
อืม
วันเสาร์เรียนว่ายน้ำ
อืม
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 เรียนเทควันโดด้วยใช่ไหม
เรียนหนักมากเลย
เรียนเทควันโ
เออ
โ
ด
อืม
ห
อันนี้อันนี้
เรียนหนักมากเลยอ่ะ
ป๊าป๊ามามาคงสอนมาคือสมองป๊าป๊ามามาคิดเลย
เขาอยากให้เข้าสาธิตจุฬา
อื
แล้วเขาก็ได้สมใจกัน
ม
อืม
และหนูตั้งใจบอกป๊าป๊ามาม่าว่าหนูอยากเรียนบัลเล่ต์
อืม แต่ไม่ได้เรียน
ทำไมไม่ให้ป๊าป๊ามามาไม่ให้เรียนเหรอคะ
มาป๊าป๊ามาม่ายังไม่ได้ซื้อเสื้อซื้อรองเท้า
อ๋อ
ภาษาจีนก็เรียนภาษาไทยก็เรียนใช่ไหมมีอะไร
เวลาหมดแล้วมั้ง
ภาษาจีนก็เรียนอะ
อ้าวเนี่ย
เวลา
อืม
ดี
นั่งหมดแล้วเรียนหนักจริงๆอ่ะไม่ได้มีวันหยุดเลยอ่ะ
แต่ คือ คือตั้งแต่ ตั้งแต่ที่มีโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยอาตมาก็เพิ่งเห็นนี่เนี่ยไม่หยิบไม่มีโทรศัพท์ติดมือ
อืม
นอกนั้นที่พาลูกพาหลานมามีทุกคนเลย เก่งมากลูกนะ เก่งมากนะ
นะขำ
เล่นต้องเป็นเวลานะลูก
ขำ
ค่
นะ
นาง
ะ
ขำนางเห็นไหม
เออ เล่นต้องเป็นเวลา เอ๊ะเรารู้ป่ะเนี่ย เราฟังมั้งป่ะสองคนซ้ายฝาเนี่ย
ฟังค่ะ
หลวงพ่อสอนใช่ไหมแอมอะ
เขา เขารู้มากเลยอ่ะเข้าใจมากเลย
เขาเรียกหลวงตาสอนว่าไงนะเรื่องโทรศัพท์ใช่ไหม
โทรศัพท์ไม่เล่น
นะ
อืม
ต้องต้องเล่นเป็นเวลานะคะ อย่าเล่นมากลูก เล่นเกมมากๆแล้วสมองเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ หนู หนูก็เคยแอบแบบ
เป็นโทสะลูก
หนูก็เคยแอบป๊าป๊าโหลดเกม
นั่นแน่
หนูชอบมากเลยเกมนั้นนะเป็นเกมที่หนีลาวา
เหรอ
และและจะมีเรื่องการให้ให้มียาเป็นเป็นน้ำเป็นมีคนแล้วเขาต้องการดาบก็มีธนูป้องกันไว้อยู่ก็เอาโถมาจิ้มจิ้มหนูหนูได้เลยหนูชนะเลย
เก่งเนอะโอ้โห
ในเกม
แล้วป๊าป๊ารู้เปล่าว่าเราแอบโหลดเกมอ่ะ
หนูก็บอกป๊าป๊าไปแล้วอะ
อ๋อเก่งนี่นะดีลูกนะห้ามโกหกป๊าป๊ามาม้านะโกหกป๊าป๊ามาม้าบาปลูก
เออ
โกหกอีกก็ไม่ได้นะ
นะ
เออ
ไม่ใช่เขาห้ามป๊าป๊าทุกคนห้ามโกหกทุกคนเลย
เออ โกหกห้ามโกหกทุกทุกคนลูก
หนูเคยแล้วแต่หนูก็ขอโทษ
ต้องไม่โกหก
อืม
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ห้ามเด็ดขาดเลยคนโกหกน่ะนะเวลาโตขึ้น
คุณครูคะเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในห้องหนูเขาใส่ไม่ดีมากเลย ทั้งไปเขียนกำแพงไม่กลัวคุณครูเลย
นั่นแหละเขาไม่ดีลูกนิสัยไม่ดีก็ไม่มีใครอยากคบใช่ไหม
เขาก็เคย เขาก็เคยว่าหนูว่าทำไมดื่มนมอ้วน
ใช่ไหม
อ๋อ
แข็งแรงแข็งแรง
ก็บอกเราบำรุงให้แข็งแรง
หนูไม่ชอบเลยหนูต้องฟ้องคุณครูตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
เพื่อนๆก็ต้องฟ้อง
อืม
แต่แม่เขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหม
ครับ ครับ ครับชอบว่าอิงฟู อย่างเงี้ย
ชอบเหรอชอบเรียกอินฟูอย่างเงี้ยเหรอมันแปลว่าอะไรล่ะลูก
อืม ครับ อันนี้คือแบบว่าเลย เขาตั้งใจทำเลยอ่ะแบบเขียนเขียนกำแพงที่โรงเรียนด้วย
เขาตั้งใจทำเลย แล้วแล้วครูตีเขาไหม
ก็เคยนะแต่เขาไม่ชินเลย
ไม่ชินเลย
ไม่เข็ดเลย
นี่แสดงว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีค่ะ
อ่า
ใช
นะเรียก่ว่าเด็กดื้อนะเด็กไม่เชื่อฟังคุณครู
แต่หนูไม่ หนูหนูไม่เคยทำแบบนั้นที่โรงเรียนเลยอ่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะโรงเรียนก็เลอะเทอะด้วย
เพราะ
นะแล้วก็ไม่มีใครอยาก
โต๊ะฮอปจะได้ห่างได้หะโต๊ะฮอปอะห่างจากเพื่อนเลย
อืม
โอลิส
เราต้องไม่เอาอย่างนะคะเราต้องไม่เอาอย่างเราต้องไม่โกหกนะคะเพื่อนเกเรเราก็จะต้องไม่คบหาสมาคมนะ
เดี๋ยว
รู้สึกเขาดูตาโตขึ้นเนาะขนตาอะไรเขาอะแบบ
คะ เออเราไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเอาแบบอย่างนะคะโอ้ยนี่น่าจะเป็นผู้ชายเนาะ
ได้เป็นผู้ชาย
เออถ้าเป็นผู้ชายตาก็จะได้ชวนมาอยู่วัดไงแล้ว
มาบวช
นะ
มาบวชเนรทำไม
เป็นอารันก็
เออ
เป็นอารัน
ชวนได้นะคะ เพราะว่าอารันยังเป็นผู้ชายอยู่
ใครละอา
เด็ก
น้องอา
รัน
อารัน
รัน
อารันเป็น
เป็นน้อง
เด็กผู้ชายอายุสองขวบเอามาบวชได้เพราะว่าฟังเลย
เป็นใครล่ะ อารันนี่เป็นใครล่ะคะ
ฟังเลยแต่เขาต้องทำโทษด้วย
อารันเป็นใครล่ะ
เป็นน้องหนูเองอะอยู่ที่บ้าน
อ๋องั้นไปบอกป๊าป๊ามามานะ
ก็เคยมา เคยมาเมืองการแค่ครั้งเดียวอะ
อ๋อไปบอกป๊าป๊ามามานะบอกว่าเอาอารันมาบวชนี่นะ
อืม
ค่ะ
เออ
แต่จะบวชได้ไหมเนี่ยอารันดื้อซนที่สุดเลย
เออ
คนโตแล้วเน
แต่อย เดียวอะไรทำได้ก็คือดึงเชือกตรงนั้นส่งพระองค์ใหญ่ได้
ทำอะไรมั่งเอ่ย อ๋
อ
อืม
ื
อ
ม
เพราะว่าอลิสอารันเคยช่วยกัน
อ่ะอลิสเดี๋ยวเราถวายหลวงพ่อก็จะได้พักแล้วเนาะ
อ่า
ชวนหยุดชวนเดี๋ยวว่าอีพามาคุยกับหลวงพ่อใหม่ดีไหมลูก
คุยอ่ะ
เอ๊ะ
เนาะ
คุยยาว
เดี๋ยวว่าอีพามาคุยใหม่เนาะ
อย่างนี้คุยได้ทั้งคืนเลยนะ
เออ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนูอายุสิบขวบนอนกับพี่นาที่เลี้ยงเก่าใช่ไหมหนูพูดตลอดจนหนูหลับเลย
แล้วนี่นี่นี่นอนกับโยม
นอนกับหนู
แม่เขาอยู่นู่น
ค่ะ
ใช่
เนอะ
ใช่ พอสุกร์ก็มานอนกับหนู นี่สงกรานต์ก็อยู่กับหนู
อ่า
อ๋อแล้วแม่งอแง
ไม่เลย
โอ้เอา
ไม่เลย ไม่งองแง
ก็ใน
แต่
ไม่อะไร
เมื่อ
อะไร
งองแงหรือ
ในเมื่อ
งอแง
เปล่า
ในเมื่อภพชาติในเมื่อภพชาติเป็น
ฮะอลิสงองแงไหมไม่รอ
เป็นแม่เป็นลูกกันมา
เออ
ก็เอา
ก็เคยชินว่าอีเป็นแม่บุญธรรม
อยู่ได้เพราะโดยปกติเด็กอย่างนี้
เป็นแม่บุญธรรม
ไม่อยู่อยู่แล้ว
หลวงพ่อได้ยินไหมคะเขาบอกว่าเคยชินว่าอีเป็นแม่บุญธรรม
อ๋อ
อืม
จ้านะ
หนูรู้อยู่แล้วว่าอีเคยแกล้งหนู
ก็ต้องไม่ดื้อกับแม่บุญธรรม ถ้าไม่ดื้อกับแม่บุญธรรม
อีแกล้งอะไร
อีแกล้งเหรอแกล้ง
แกล้งอะไรหรอ
ก็แกล้งว่าหม่าม้าคลอดอีช่วยดึงหัวหนูออกมา หนูรู้อยู่แล้วว่าอีไม่ได้ดึงอะเพราะพยาบาลต้องช่วยดึงอะ
เอาล่ะ วันนี้หลวงวันนี้หลวงตายอมแพ้แล้วลูกนะ วันนี้หลวงตายอมแพ้แล้ว เออนะเป็นนายกแน่ นะ
เขาจะยอมไหมเนี่ยให้คนจีนมาเป็นนายกในเมืองไทยเนี่ยเขา
พูดเก่งขนาดเนี้ย
นะ
จะยอมหนูไหมลูก
ถ้าเป็นนายก ถ้าเป็นนายกนะจำหลวงพ่อใหญ่นี่ไปบ้างนะ
น่ะหลวงพ่อองค์ขาวนะ
นะ
ก็คือหนู
ลูก
เออ
อ่า
เป็นลูกครึ่งคนจีน ลูกครึ่งคนไทย
อ๋อ
เป็นได้
ลูกครึ่งไทยเป็นลูกครึ่งจีน
อืม
ลุงตู่ก็มีเชื้อจีนลูก
โอ้โห
เออลุงตู่ยังเป็นนายกได้เลย
พอจะหนัก
เออ
อืม
นะ
เป็นนายกต้องเป็นคนดีนะ
เป็นได้ป่ะเออ
ตอนนั้นตอนนั้นที่หนูเพิ่งคลอดอีกับหมามายังไม่รู้จักกันเลยอ่ะ
รู้จักกับใครล่ะ
หนูหนูรู้อยู่แล้ว
บอกว่าตอนที่เขาคลอดน่ะหนูกับแม่เขายังไม่รู้จัก
อืม
ยังไม่รู้จัก
กัน
เพราะว่าเก๋อกับพี่ตั้งยัง
อืม แล้วแล้ว
ยังไม่เจอกัน
แล้วแล้วแม่แม่เขากับโยมเป็นอะไรกัน
เพื่อนพี่เขาอะเป็นเพื่อนกับลูกสาวคนหนู แล้วเขาก็ตอนเด็กๆก็พาเนี่ยมาเล่น มาเล่นแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเขาแบบปิดประตูแล้วเขาก็ร้องไห้
เล่นกับถังเช่าเล่นกับถังเช่า
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่มีถังเช่า แล้วแบบใครอุ้มก็ร้องหนูอุ้มเขาไม่ร้องเขาเงียบ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็แบบให้เพื่อนลูกสาวอะพาเขามาเล่นบ่อยๆมาอยู่กับหนู แล้วก็ครั้งแรกก็นอนคิดว่าจะร้องครั้งแรกไม่ร้องนอนกับหนู แบบไม่ร้องเลยหนูคิดว่าเขาจะร้องไม่ร้องตั้งแต่นั้นมาก็เนี่ย
อืม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ก็ชินเลย
ชินเลย
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ตั้งแต่ขวบกว่าเนาะเออตั้งแต่ขวบกว่าค่ะ
เด็กอะตั้งแต่ยังพูดไม่ได้
ค่ะ
ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้อะนอนกับหนูได้ไม่ร้องครั้งแรกเลยหนูยังกลัวจะร้อง
เนาะ
ตั้งแต่
เจ็บไข้ได้ป่วย
ตั้งแต่ตรงนั้นน่ะหนูกินนมมาตลอดเลยหนูกินขวดนมมา
อาตมาว่าคนเฝ้าคือคนนี้
เออ
เขาบอกหนูเขาบอ
ตลอดเลย
เออ
กว่า
นะ
กิน
อ่า
อันนี้ไม่นี่ไม่เฝ้า
ขวดนมใหญ่ด้วย
นี่มาแล้วไป
เออ
เขาบอกว่า
นี่มาแล้วไป
กินขวดนมใหญ่ด้วยตั้งแต่เด็ก
ต่อไปโต
ใช่
โตเลย
เขาบอกว่าหนูเขาจะเฝ้าหนู
นะเป็นสาว โตเลยนะ
อ่า
เมื่อคืนอ้วกก็บอกอีอีอ้วกใส่ชักโครกเรียนหนูกด
อืม
ชักข้อเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้กดให้
ให้ หนูกดให้
โอเคบอกบอกบอกป้าป๊ากับมาม้ามาอยู่กับอีเลยนะ
ๆหลับแล้วเนี่ย
มาอยู่กับแม่บุญธรรมเลยนะ
ป๊าป๊าหมามาเขามีบ้านตัวเอง
เหรอแล้วอีไม่มีเหรอ
อีก็ อีเขาเขาก็มีบ้านตัวเอง แต่ไม่ใช่บ้านเดียวกัน
บ้าน บ้านอีกับบ้านหมาบ้านไหนสวยกว่ากัน
อืมบ้านหมา เพราะว่าบ้านหมามีสวน
อ๋อ
อืมอ่ะแล้วบ้านอีไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
เออ
เอ้ยบ้านอีก็มีต้นไม้
นี่แสดงว่าสวนไม่สวย
วันนั้นเขาเดินมาทำไมบ้านอีดูร่ำรวยขึ้น เขาเข้ามาในบ้านงงอยู่ดีเขาก็พูดอย่างเงี้ยทำไมบ้านอีดูร่ำรวยขึ้น
อ่า โยม
ก็เพราะว่าหนูงงทีว
อืม
จริงีนะ
ทีวีเหรอ
อืม
เพราะว่าทีวีเปลี่ยนเป็นจริงจังทีวีข้างล่างหนูก็ลงเข้าไป
ถ้าเขาอยู่ใกล้ชิดกับโยมตลอด
ค่ะ
การติดต่อธุรกิจหรือจะทำอะไรเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะสำเร็จ
อืม
อ่ะดูดู
ฮัลโหล
น้องหน่อยขอแป้งหน่อย
หลวงพ่อ
ในเมืองไทย
ทำไมถึงพ่อพูดอย่างนั้นล่ะคะ
อืม
ฮะ
ทำไมถึงว่าถึงติดต่อ
ฮัลโหลอี
เออ
ยังไม่เสร็จ
หนูนั่งกับลูกนั่งดีๆลูกอืม
นั่งดีๆนั่งดี
คนโทรมา
ยังไม่เสร็จค่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องถวายหลวงพ่อ
ถ้าโดยปกติ
อยู่วัดค่ะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ย
มืดนะ
ใช
เด็ก
่
ค่ะ
มันไม่มีทางอยู่กับคนอื่นหรอก
คุยกับ
นี่โดยปกติ
อืม
ในกรณีนี้ถือว่าไม่ปกติ
อืมมา
ค่ะ
ค่ะ
โครงสร้างใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ได้จากโยม
โอเคเป็น
ค่ะ
นะ
ถอด
ถามว่า
อ๋อ
ถามว่าเหมือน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 กับป้ากับม้าเขาไหม
ไม่มีเน็ตไม่มีสัญญาณ
อืม
ไม่
โอเค
นะ
หลวงพ่อรู้ป่ะเขาเกิดปีอะไร
ไม่รู้
ปีมะแม่สมพงษ์กับปีกุลหนูปีกุล
อ๋อ
ค่ะ
เกิดปีตุลาแปด
ก็แปลกเหมือนกัน
ตุลา
แปดวันเกิดหนูก็เป็นตุลาแปด
แปด ตุลาแปดแปด
แปดตุลา
แปดตัวแล้ว
ตุลา
อืม ปีมะแม่
แปดตุลา
ตุลาแปด
ใช่ไหมคะ ปีกุลกับปีมะแม่จะ
ใช่ใช่
อืม ไม่รู้ว่าเพิ่งจะรู้แบบตอนที่เขาหลังๆถึงจะรู้ว่าเขาเกิดปีมะแม่
หนู ตั้งหนูคิดว่า หนูคิดว่าหนูเกิดปีกระต่าย
ใช่ใช่เขาคิดว่าเกิดปีด้วยไม่ใช่หนูเกิดปีมะแม่นะอลิส
มามาอะไรนะ
เพราะเพราะว่า
แพะ
แพะเออ
ก็เพราะว่าหนูแตกต่างจากป๊าป๊าหมาม้ามากอารันหนูก็แตกต่างจากอารันเพราะว่าอา
อืม
ก็จริงก็น่าแตกต่างหรอกค่ะ
รันเกิดปีหมา
เราก็น่าจะอยู่กับพ่อกับแม่
แต่หนูจำได้ว่าไม่เคยวันเกิดอลันสักทีเลย
อืมทำไมล่ะคะ
หนูก็หนูไม่รู้ว่าวันเกิดอลันปีไหน
อ้าวแล้วแปดอะไรล่ะคะ
แล้วหนูก็จำได้ว่าที่เซนโทป๊าป๊ามามามาวันเกิดหนูแต่อลัน โอ้โห เต็มเอียดทั้งเพื่อนหนูเลยอะ
ป๊าป๊ามามาเขาจีนเลย
จีนร้อยเปอร์เซ็นต์
จริง
คนจีน
จีนพูดไม่ชัดเลย
จริง
ก็มาทำธุรกิจที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่
ใช่
ประเทศไทย
ใช่
แต่
อลินั่งดีๆลูก
พูดพูดไทยเก่งทั้งคู่อะฮะ
แต่เขาก็พูดไม่ชัดเนาะ
ใช่ใช่แต่พูดเก่ง
อารันอา อารันหนู
ถือว่าเก่ง
น้องเขา
หนู
อยู่
ยังพูดไทยไม่ชัดเลยแต่ตัวเขาว่าพูดชัด
คนเดียวอะหนูคนเดียวพูดไทยชัดคนเดียวอะ
อื
อืม
อารันพูดไทย
ม
อารันก็ไม่ค่อยพูดไทยอะ แต่อารันก็ฝึก
เดี๋ยวเราให้อารันต่ออีกนิดนึง
อารันก็เคยอารันก็ฝึกพูดไทยแล้วอะ
อืม
อืม
รู้แล้วที่อยู่กับคุณนิ่มพูดไทย
อืม
เพราะอารันเป็น
อืม
ความผูกพันความผูกพันจากอดีต
ติดตามคุณนิ่มที่สุดเลย ถ้า
สู่ปัจจุบันเนี่ยนะโยม
ถ้าคะถ้าคะเพราะว่า
และ
ฟังหลวงพ่อก็
อลิส
ปัจจุบัน
ลูก
อืม
ปัจจุบัน
อ่ะฟังหลวงพ่อหลวงพ่อ
มันจะไปอนาคต
อืม
อนาคตแล้วอ่าเขาเรียกว่าชาติต่อไป ก็ยังเจอ
อืม
พระคะ
ถ้าไม่มีต้องก็ไม่เจอนะ
หนูก็เคยหนูหนูหนูก็
อืมมันก็แปลกนะ
ถ้าต่อ
ติดตามคุณนิ่ม
มันแบบเหมือนนำพา
ไปเราก็
บางทีเนี่ย
ตลอดเลย
มา
เรา
ตั้งแต่เด็ก
ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างเราเนี่ยเนาะ
ที่เราได้ทำบุญร่วมกันเดี๋ยวก็ได้เจออีกใช่ไหมฮะ
ถ้าอย่างเราเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเราศึกษาเรื่องพุทธศาสนานะความคิดที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเราจะเปลี่ยนนะและเราจะมองการทำธุรกิจ แบบที่เรามีความสุขทันที เพราะหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเริ่มต้น
จิ้งจก
จากการมีสติรู้ตัวตนก่อน
จิ้งจก ค่ะ
นะทุกคนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจเนี่ยนะน้อยคนที่จะรู้ตัวตน ส่วนใหญ่จะไปหวังที่กำไร
อืม
แต่ไม่ได้ดูที่ตัวตนว่าเราเนี่ยจะดีกับธุรกิจนี้ชอบธุรกิจนี้ ถ้าธุรกิจไหนตัวตนรักใจรักธุรกิจนั้น ยากที่จะลง
อืม อืม
พระคะ
เราลองไปดูลูก
ค่ะ
โอกาสอย่างเราเนี่ยอย่าอย่าเอ่อบางครั้งเราอาจจะมองไม่รู้ว่าพุทธศาสนาให้อะไร ถ้าสามข้อไม่มีอย่างเราในเราเนี่ยนะศีล สมาธิ ปัญญา ถ้าขาดตัวศีลชีวิตเราจะมีแต่อุปสรรคถึงมีเงินทอง เราก็ไม่ได้มีความสุขแน่นอน
อืม
ถ้าตัวขาดตัวนี้นะ
ค่ะ
ศีลสมาธิ ถ้าเกิดเราขาดสมาธิ การดำเนินชีวิตชีวิตที่เหลือคือปัญหา ปัญญาเรามีไหมล่ะ ทุกวันนี้ดูสิ
พระคะพระคะอลิสอลัน
ทุกคนมีปัญญา
โอเค
แต่ทุกคนไม่มีความสุขมีแต่ความลำบาก
อ่ะ
เพราะไม่ได้ใช้ปัญญาในสิ่งที่ตัวตนต้องการจริง
อืม
อืม
ๆ ไม่ได้ใช้ปัญญาที่ตัวตนจะประกอบอาชีพที่ตัวเองอยากได้ อยากทำอยากเป็น ส่วนใหญ่ คนจน ก็หวังทำประกอบอาชีพให้รวย
อืม
แต่ไม่ได้รู้เลยว่า การประกอบอาชีพให้รวยในแต่ละวันของเขาเนี่ย จะรวยได้เพราะอะไร ในปัจจุบันนี้สรุปให้เราได้ยินได้ฟังว่า ความรวยของทุกคนที่จะรวยได้
อืม
ต้องประกอบอาชีพ
อืม
เลี้ยงชีพเท่านั้น
อืม
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปลองคิดพิจารณาดู เราประกอบอาชีพเลี้ยงกิเลสในตัวเรา
อืม
หรือเพียงแค่เลี้ยงชีพในตัวเราแค่นั้น เออ
ป้าขาป้าขา
แล้วเราจะเอา
อยากได้อยากมีอยากเป็น
แล้ว แล้วเราจะเอาความสุขที่ไหนล่ะ
อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด
ป้าขา
ฮะ ทุกวันนี้มันเราก็มี
ป้าขาป้าขา
อืม
ไม่จบ
เห็นไหมพ่อค่ะ
อลิสคะ
เบื่อเบื่ออยู่นั่นเนี่ย
คุณครูได้สอน
แล้วถ้าเรามองกลับไปดูเนี่ย เราก็จะใส่แบบของเก่า รูปแบบรูปแบบที่เราเคยมา เสื้อผ้าจะอะไรก็แล้วแต่ เชื่อไหมบางครั้งเนี่ย สิ่งพวกนี้มันทำให้เราทุกข์
อืม
เพราะเราแสวงหา มันไม่พอที่จะ
เอาหนูจะยกมือถามอะไร
ถามอะไรคะ
อะไรลูก
ก็หนูบอกว่าตั้งแต่เด็กๆอลิสอลันติดคุณนิ่มมากเลย
ติดใครอะจ๊ะ
อืม
คุณนิ่ม
ใครคือ
เป็นคุณครูเนอร์เซอรี่
ตอนนี้พระลูกพูดอะไรไหม
อ๋อ
ติดมากเลยไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ หนูก็เคยวิ่งมังกรในเวทีหนูจับเสื้อคุณนิ่มแล้วทั้งวิ่งร้องไห้เลย
อืม โอเคลูก
เอาล่ะโอเคได้แล้วลูกนะวันนี้ก็
เราถวายพระหลวงพ่อ อืม ฟังก่อนลูกฟังหลวงพ่อพูดลูก
พ่อแม่เนี่ย
ฟังหลวงพ่อ
เดี๋ยวค่อยลูก
ส่งให้เราเรียนจนจบปริญญาตรีแล้ว เออ มีโอกาสก็คืนเขามั่ง
อลิสหนูโดนพระไม่ได้ลูก
ไม่ต้องคืนกระตังสักมากเท่าไหร่หรอก
ป้าคะ
คืนกิริยาท่าทางการกระทำ
ให้หลวงพ่อพูดหนูนั่งดีๆลูก
ค่ะ
นะ เออ
คืนคืนกิริยาท่าทางการกระทัน
รัก มากๆเออ พูดจาเพราะๆเออ อย่าทำให้ท่านทุกข์
ป้าคะ
ค่ะ
เราสองคนดี เออ เกิดมามีบุญ ไม่ต้องทำอะไรก็มีกิน
มีบุญค่ะสองคนสองคน.
เออ